สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับป้ากะลุง channel เช่นเคยนะคะ กินที่ปลูกปลูกที่กินตามรอยพ่อหลวงค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาทำยำเกสรดอกชมพู่มะเหมี่ยวกันนะคะ มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันก่อนค่ะ มีเกสรดอกชมพู่มะเหมี่ยวนะคะ พริกแห้งทอดค่ะ หอมแดงเจียว ใบมะกรูดหั่นฝอย หัวกะทิ น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลโตนด น้ำพริกเผา พริกขี้หนูสด ไก่ลวก ไข่ต้ม มะพร้าวคั่ว ถั่วลิสงคั่ว เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ
เรามาดูขั้นตอนในการทำน้ำยำกันก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็คือ เอาน้ำกะทิ ใส่ลงไปในชามนะครับ ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลนะครับ คนให้ละลาย ละลายแล้วก็ตามด้วยน้ำพริกเผา ตามพริกเผานะ แล้วก็ พริกขี้หนู เราก็คนในส่วนผสมละลายนะครับ เติมน้ำมะนาวลงไปสักเล็กน้อยก่อนนะฮะ ชิมดูว่าเปรี้ยวไหม เนื่องจากเกสรดอกมะเหมี่ยวนี่มันมีรสเปรี้ยวอยู่แล้ว จากนั้นก็ ใส่เนื้อไก่ฉีกลงไป ตามด้วย ดอกชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ คลุกให้เข้ากัน สีสันสวยดีเหลือเกินครับ อันนี้ก็ตามด้วย พร้าวคั่วนะครับ ถั่วลิสง คั่ว คลุกให้เข้ากัน ต่อไปก็ตามด้วย หอมเจียวนะ พริกทอด ใบมะกรูด ยำเกสรดอกมะเหมี่ยว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวเราก็จะ ตักใส่จานแล้วก็แต่งหน้าด้วยไข่ต้มนะครับ ยำเกสรดอกชมพู่มะเหมี่ยวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตกแต่งด้วยไข่ต้ม นะครับ น่ารับทานเหลือเกินนะคุณป้า
ใช่ค่ะ สีสวยมากเลย คุณลุงคะลอง ลองอธิบายให้ฟังสิคะว่า เมนูนี้มีประโยชน์ยังไงบ้าง
อ๋อเรามีแชมพูมะเหมี่ยวอยู่ในบ้านนะครับ แทนที่จะให้เกสรเนี่ยร่วงหล่นเต็มพื้นเราก็เอามาประยุกต์ ทำเป็นยำเกสรดอกมะเหมี่ยว ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ซี นะครับ ในดอกมะเหมี่ยวนี่มีวิตามิน เอ วิตามิน ซี สูงมากนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง เราทานยำรสเปรี้ยวๆเนี่ย จะช่วยป้องกันโรคหวัด เลือดออกตามไรฟันนะครับ โดยเฉพาะในดอกมะเหมี่ยวนี่มีฟอสฟอรัส และแคลเซียมนะฮะ บำรุงกระดูกและทำให้ฟันแข็งแรงนะครับคุณป้า นี่เป็นตัวอย่างที่เด่นๆของดอกมะเหมี่ยวยำนะครับ
ค่ะ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ ลองทำรับประทานดูค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามค่ะ แล้วพบกับป้ากะลุง channel ในคลิปต่อๆไปนะคะ